อืมป้าบอกตักกุ้งก่อนนะ จุ๊บหอยจุ๊บหอยจุ๊บทะเลหอยจุ๊บเดนมาร์กเป็นยังไงเอ่ย เก็บกุ้ง เอ้าอุ้ยกุ้งเต้นของแท้
ซ้ำนี่ ได้อย่างเยอะแล้ว เอา
เฮ้ยผสมพันธุ์ทุกคน ทุกคน
ยาวจัก
ถังเรา ลอยไปกลางทะเลแล้วค่ะคุณป้าวิ่งตามถังไป ตัวสวยนะคะตัวใหญ่ดำ โอ้สวยมากกุ้งเก็บกุ้งช้อนกุ้งนะคะทุกคนก็มาเก็บผลไม้ป่าต่อค่ะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะป้าเห็นไหม โอ้ยตรงนี้ดูนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทองเอกกับคุณป้า พามาตักกุ้งค่ะ เอาตักกุ้งนะทองเอกไปตักกุ้งนะ อืม นี่คุณป้าพร้อมแล้วนะคะ อุปกรณ์ เออได้อะไรนะคะคุณป้า หอย หอยอะไรเอ่ย
เก็บหอยจูบไปแกงเลย
เก็บหอยจูบอืมป้า เก็บหอยจุ๊บนะคะเก็บหอยจุ๊บหอยจุ๊บหอยจุ๊บทะเลหอยจุ๊บเดนมาร์กเป็นยังไงเอ่ยมาดูสิ นี่เป็นแบบนี้นะคะ หอยจุ๊บ
อยากให้ปูได้เป็นหมื่น
อืม
เป็นหมื่นแล้ว
นี่หอยจุ๊บเยอะอยู่นะคะนี่เดี๋ยวไปดูว่าหอยจุ๊บเขาอยู่ยังไงเอานี่นี่นี่เก็บสินี่ โดมินิก โดมินิกอ่ะนี่เก็บหอยจุ๊บนี่ทองเอกนะ นี่ ก็เหมือนลักษณะเขาก็เหมือนหอยจุ๊บบ้านเรานะคะ
แต่รสชาติมันสิดีกว่าอยู่
ดีแบบไหนคะคุณป้า
เพราะว่ามันเป็นน้ำเค็มมันก็
อ๋อมันเป็นหอยน้ำเค็มนะคะคุณป้าบอก
มันก็เค็มมันก็สิเค็มมันก็สิหวานกรอบ
หัวมันจะกรอบแล้วก็ออกรสเค็ม มันมันไม่เหมือน หอยจุ๊บบ้านเราที่อยู่น้ำจืดนะคะ อืม ถ้าใครได้ติดตามทองเอกไทยเดนมาร์กนะคะก็จะเห็นว่าคุณป้าเนี่ยชอบ ชอบหาหอยหาปูหากุ้งนะคะวันนี้พามาช้อนกุ้ง คราวที่แล้วก็เราไปเก็บหอยนางรมนะคะช่วงเดือน เอ่อเมษาอย่าเอาลงไปลูกน้องเอเอาลงไปทำไมเราต้องเก็บเข้าสิลูก เออเดี๋ยวคุณป้า หอยนางรมก็มีแต่ว่ามันร้อนไงแล้วก็ มันร้อนแล้วแบคทีเรียมันจะมีเยอะค่ะ กินแล้วจะท้องเสีย
แกงเยอะมาก
หอยแครงเยอะ อยู่ใต้ทรายนะคะหอยแครง มันเป็นหอยคลางหอยแครงหอยคลางที่นี่จะไม่มีเลือดเหมือนที่เมืองไทยเรานะคะทุกคน อ่ะป้าได้อะไรมาด้วย ป้าได้อะไรมา
ผู้ตัวเล็กตัวหนึ่ง
หอยแมลงภู่หอยนางรมนะคะ
ให้ดูหอย เอาไป
คราวที่แล้วเราเก็บหอยนางรมเยอะมากเต็มหาดเลยนะคะ อ้าวหอยแมงภู่ หอยแครง มันตายไปตัวหนึ่ง อ่ะได้อะไรก็เก็บไป <laughs> ทองเอกได้ลูกอมนะคะ อืมป้าบอกตักกุ้งก่อนนะ ตักกุ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคุณป้าจะช้อนกุ้งได้เยอะขนาดไหนนะคะไปติดตามกันนะคะทุกคน มาตอนนี้เราเก็บหอยรอกุ้ง ไหนหาหอยสิ อ่ะนี่ได้หอยแมงภู่หนึ่งตัว เออ กินลูกอมอยู่นะคะ อ่ะ
โอ้ย
โอ้โอยโอ้ยนี่ไงนี่งมหอยสิงมหอยงมหอย งมหอย หอยมีหอยอะไรบ้าง เอ้ยหอยแมงภู่ หอยแมงภู่แถวบ้านคุณแม่ อย่างเยอะเลยนะคะแถวคอลลิง อันนี้ก็อยู่ตาม นี่ คุณป้าก็อยู่นู่นค่ะ ป้า อ่ะช้อนนี่ช้อนกุ้งนี่ช้อนกุ้งเอานั้นช้อนกุ้งช้อนกุ้งก่อนลูกเออนั่นแหละนั่นแหละเออ หุ่นพูดรู้เรื่อง <laughs> ช้อนได้ไหมได้สักตัวไหมลูกได้สักตัวไหม เอานี่นี่ได้ นี่คุณแม่ให้ อ่ะแม่ให้แม่ให้ทองเอก หืมไม่เอาเหรอ <laughs> เออไม่ต้องร้องนะทองเอกนะ คุณแม่ อืมเก็บหอย
มันเป็นหนึ่งนะ
อ๋อกุ้งไม่เยอะเหรอป้า แต่ปูตัวใหญ่คุณป้าบอก
ลูกมาหากับ
อ่านี่เอาหอยแมงภู่นะคะ อ่ะได้อะไรโอ้ยไปดูไปดูซิป้าได้อะไร นี่อ่ะ โอ้เอากุ้งขึ้นมาหน่อยป้า โอ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
ตายหยัง
ปลาอะไรไม่รู้นะคะ ปลาเล็กปลาน้อยโอ้ยกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ย ทองเอกเล่นน้ำเปียก โอ้มีปูด้วยนะคะ นั่นไงโดนไปแล้ว อ้าว โดนโดนโดนไม้หวิงนะฮะ โดนสวิงไปละอ่ะอืมเราไปเก็บเราต้องไปเก็บ <laughs> แท็กเตอร์มาอะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรือลงเหรอคุณป้า เออ ตายแล้วทุกคน ถังเรา ลอยไปกลางทะเลแล้วค่ะคุณป้าวิ่งตามถังไป เผลอแป๊บเดียวถังไปกลางทะเลแล้วค่ะ เอาถังมาลอยน้ำเก็บหอยนะคะ เกือบไปแล้ว อ้าว พูดไปตั้งนานเมื่อกี้อ่ะ ลืมกด <laughs> ลืมกด record นะคะทุกคน ทำไปตั้งเยอะนะคะเมื่อกี้ <laughs> ไป เอาไม่ โอ้ยคุณแม่เริ่มไปแล้วค่ะ ทองเอกกวนนะคะกล้องก็สั่นไปหมดทองเอกกวน อ้าวนี่ตัวกุ้งเรานี่ค่ะ มาช้อนกุ้งครั้งแรกของเดนมาร์กแล้วก็คุณไอ้ โอ้ย ช้อนกุ้งครั้งแรกในเดนมาร์กของทองเอกเลยแม่นะคะโอ้ยกล้องสั่นหมดแล้วทองเอก bye <laughs> bye แท็กเตอร์ขนเรือไปแล้วค่ะ มาค่ะรอบสองนะคะ รอบที่สองกำลังขึ้นมาเดี๋ยวไปดูนะคะว่าคุณป้าได้เยอะไหมนะคะ มาแล้วนะคะรอบสอง อันนี้ของรอบแรกนะคะนี่รอบแรกกุ้งตัวใหญ่มากๆนี่มาดูรอบสอง
โอ้ปูมีแต่ตัวใหญ่ๆจับ
อุ้ย ได้ปูเยอะนะคะรอบนี้ ปูเยอะ
ปูเอาไปดองย่างดีเลย
เอาไปดองทำส้มตำนะคะ อืมอ่ะเก็บเก็บ เก็บก่อนลูกเก็บก่อนเลย เก็บกุ้งก่อน
ปลากระพง
อย่าเขย่าแม่นะกุ้ง กุ้งมันเต้น กล้องก็สั่น <laughs> มันปลาอะไรอีกเนาะ อ่ะ คุณป้าอันนั้นปูเขามีลูกไหมเอาลงคืนไหม
สงสัย เอา
เฮ้ยผสมพันธุ์ทุกคน ทุกคน
ไปเอาจั่งใดว่าแม่น
ทุกคนดูนี่ค่ะ
สิผสมพันธุ์จั่งใด
ปูผสมพันธุ์อุ๊ยเรา
เอาไป
เราสงสารเขานะคะเราจะต้องปล่อยเขาลงให้เขา เอ่อออกลูกออกหลานต่อไปนะคะ อุ้ยไปขัดจังหวะเขานะเขากำลังมีความสุขเลย เอาเก็บต่อ เก็บต่อนะคะทุกคนหอยแครง โอ้ยกล้องก็สั่นนะ กล้องสั่นมากคุณป้าเพราะว่าทองเอกเขาเขย่าคุณแม่นะคะ เราจะเอาปลาคืนสู่ธรรมชาตินะคะไปโยนปลาก่อนอีนถูกใช่ไปแล้ว เก็บกุ้ง เอ้าอุ้ยกุ้งเต้นของแท้ นี่ตัวใหญ่มากเลยทองเอก นี่
ปลานี่มันมีหนามอย่างคมเลยจับมันบ่ได้
อืมอืม เอ้ย ปลาก็มีหนามนะ <laughs> ไปเก็บผลไม้ป่าก็มีหนาม เอ้า อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวอุ้ยปูมาตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ เอาเอ้ยตัวนี้ กุ้งนี่ไข่เต็มท้องเลย กุ้งไข่เต็มท้องเลยค่ะ
ซ้ำนี่
ได้อย่างเยอะแล้ว
ซ้ำนี่ก็ได้หลายแล้ว
เอาสอนอีกยักเทียแน่เนาะสอนอีกยักเทียแน่ป่ะอีกวิ่งหนึ่ง สอนอีกวิ่งหนึ่งอืมเดี๋ยวพาอดอมไปเก็บหอย เด็กๆมาดูกุ้งนะคะทุกคน
Jeg gik for jeg igen til frokost, og nu fanger hun jo også jeg.
Ja, ja.
ไอ้ฟังสมา
Ja.
ว้า
Du var der,
Ja.
No.
Mm. Ah.
No.
เออ Ja.
Ja. เออเดี๋ยวมังอ่ะ อืม
Jeg kan.
ไปล้างกุ้งนะคะทุกคน มีสามตักใช่ไหมคะคุณป้า
สามตัก
สามตัก เพราะว่าทองเอกเขา
ทางทางนู้นมันจะเยอะ
ทางนู้นจะเยอะนะคะ
ตัก ตักตักสุดท้ายได้หลายเยอะ
อ่า ไปตักอีกไหม ตักอีกไหม ทองเอกเขาดูทีวีอยู่ ได้อยู่ อืม อืม พอแล้ว ป้าบอกพอแล้วได้เยอะมาก ได้ประมาณสักกิโล
เป็นกิโลอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านมาตักงวดที่แล้วก็ตั้งห้ากิโลอยู่ในตู้เย็นตู้แข็งแล้วน่ะ
กว่า เอา <laughs> อยู่ในตู้ ตู้แช่แข็งห้ากิโลค่ะ คุณป้าบอกมาตักคราวที่แล้ว โอ้ยคุณป้าเอ้ย อันนี้ได้น้อยๆนะคะ จิบจิบเป็นน้ำย่อยมาให้ทุกคนดูนะคะ วิธีการตักกุ้งที่นี่นะคะ แต่คุณป้าบอกในตู้เรามีเยอะห้ากิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกิน คอยติดตามนะคะ
จะไปทอด ทอดมันนะ
ไปทอดแล้วก็ไป
ทอดมันกุ้งนะ
ทำ ทอดมันกุ้ง <laughs> นะคะ แล้วก็น่าจะ ถ้าจะทำลาบกุ้งด้วยเนาะ ลาบกุ้ง อันนั้นหอยนะคะ ล้างหอยด้วย หอยเราอย่างเยอะนะคะ แต่ว่าทองเอกไม่ให้คุณแม่เก็บ อันนี้หอยมีสารพัดหอยค่ะ มีหอยแครง หอยแมลงภู่ แล้วก็หอยจุ๊บนะคะ
หอยหอยที่ดีที่สุดก็คือหอยนางรมแหละ
อืม แต่ว่ามัน
เพราะว่ามันมันไม่มีดินมีอะไรหอยแมงภู่เราก็ไปแช่ไปไว้แช่แป๊บเดียวมันก็ดี
อืม อืม เออ
หอยจุ๊บก็ดีนะมัน
ไปค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน หลังจากเก็บ เก็บกุ้ง ช้อนกุ้งนะคะ ทุกคนก็มาเก็บผลไม้ป่าต่อค่ะ โอ้ยทุกคน ดู ตรงนี้ นี่คุณป้ามาเก็บสีเหลืองนะ สีเหลืองนี่คือน้ำผึ้งนะคะ สีเหลืองหอมหวานมากๆ โอ้ยมากินให้ให้รีวิวให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนาะ ว่า จะสมที่คุณแม่โฆษณาไว้หรือเปล่านะคะ โอ้เยอะเยอะเยอะมาก จะให้คุณป้ามาช่วยเก็บนะคะ เอาป้า ชิมดูชิมก่อนเลย
อืม
อื
น่าแซ่บเลย
ม สีเหลืองนี่แหละ สีเหลืองทุกคน สีเหลืองมันจะเป็น มัน คุณแม่เรียกพรุนน้ำผึ้งนะคะ มันหอมแล้วก็หวานเนาะคุณป้า กรอบด้วยนะคะ มามากินสิ เห็นคุณป้ากินแล้วน้ำลายไหล
ถ้าลูกดิบเอาไปตำคือบอกย่อมไหมเรา
อืม อืม อืมลูกดิบประจำก็บางย่อมมาสั่นป่าว่ะ
ให้กินทุกอย่าง
อืม เอาเก็บเพลินเลย
ลูกนั่นแซ่บกว่า
อืมลูกแดงเหรอ
ถ้าลูกแดงก็แซ่บ
เอาลูกแดงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาสุกค่ะ ลูกมันสุก
อืม อืม
ตั้งหวาน
อืม อืมลูกนี้อย่างหวานทุกคน อืมหวานมาก
ของฟรีเดนมาร์กเยอะมาก
เยอะจริงๆเมื่อกี้ก็ ไอ้ลูกนี้เดี๋ยวพาไปดูแบล็คเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเก็บปุ่นแป๊บหนึ่ง
ให้ลูกนี้แหละแซ่บ
อืมอยู่ป่าข้างป่าข้าวโพดเรานี่แหละค่ะ <laughs> เอาเอาลูกสีแดงเอาลูกสีแดงเอาป้าเอา อืม อืม
ลูกสีแดงนี่หวานจ้อยเลยนะ
อ่ะสีแดงสีแดงเป็น หวาน วันนั้นไปกินกับทองเอกเขาหวานมากเลยคะ อืม หวานหอม
หวาน
อันนี้หอมหวานนะป้าเก็บไปเยอะๆเนี้ย
เออเออมัน
อืม โอ้ยอร่อยมากทุกคน อืมดูนะคะทุกคนค่ะ ป้าจิโทษพี่ไม่พี่น้อง โอ้ยนี่ไงป้าเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะป้าเห็นไหม เอา เนี่ยเอา นี่นี่นี่ โอ้ย เยอะ โอ้ยทุกคนเยอะ เอาป้าเอา โอ้ยอย่างเยอะเยอะไปไหนเนี่ย
ไปเบิ่งดูคุณ
โห
ดูคุณยังเมื่อกี้
นี่
ด้านเราไม่ไหนเริ่มซ้าย
อ่ะป้าอ่ะนี่ ตรงนี้ นี่ อย่างเยอะเลย เก็บมันมากค่ะทุกคน
ต้องเก็บครั้งละสามละสี่
<laughs> เก็บเป็นกำนะคะโอ้ยป้าเก็บเต็มมือมากเต็มกำเลยนะคะ
ของฟรีนะคะแต่ว่าเราเหมือน
ของ ของฟรีเราต้อง
เราทำเหมือนขโมย
เราเหมือนขโมย ไม่ได้ขโมยนะคะทุกคนไม่มีใครห่วงนะคะแต่คุณป้าแกเร็วเอง แกจะไม่เก็บแบบฟินๆแบบว่าสวยๆนะคะแกจะเร็วมาก
นี่ มึง
อืมอ่ะซูมไปดูคุณป้าบอก
นี่นะ เห็นปะ
ซูมไปดูสิ
ซูมไปเบิ่งไง
ซูมหน่อยนะ โอ้ยสะใจไหมคะทุกคน ได้แต่แหงนมองนะคะคงจะนกละได้กิน
เราได้เยอะแล้วเราก็เดินชมนะคะ
โอ้ย โอ้ยตรงนี้ดูนะคะทุกคนตรงนี้ก็เอาถึงนะคะคุณป้าไปแล้วค่ะ คุณป้าเก็บเพลินมากเลย โอ้ยอร่อยมากนะคะทุกคนสีนี้หอมหวานมาก
เนี่ย
เข้าป่าในเข้ามาในป่าแบบลึกๆก็มีอย่างเยอะนะคะทุกคน
มันมันคนละรสชาติเลยน่ะ
อืม อืมอีกรสชาติหนึ่ง
อันนี้มันออกขมน้อยๆ
อุ้ยอันนี้แต่อันนี้แปลกๆมันนี้ไม่หอมแต่ว่าหวาน
อืม
เหรอ
มันหอมดี
อืม คนละต้นป้ามาชิมต้นนี้ อืม นู่นนะคะทุกคน
ต้นนี้จะอร่อยอยู่
แต่เขาติดลูกไม่เยอะนะคะ
ชิมแล้ว
นี่เนี่ยเอาป้าลองชิมนะแต่ว่ามันไม่หอมนะไม่เหมือนต้นแรกที่เราเก็บ ต้นดกๆนั่นน่ะอร่อยสุดละ พุนเราก็ต่อมานี่แหละค่ะทุกคน นู่นนะคะจากตรงนู้นมา นี่ค่ะเอาลูกดิบไหมป้า เอาลูกดิบไหมเนี่ยลูกดิบไปตำแต่องุ่นเราที่บ้านก็เยอะนะคะ องุ่นเราที่บ้านก็เยอะแล้วเอาไปตำลูกพรุนอีกโอ้ย เข้าห้องน้ำกัน
เราไม่ได้นอน
ดูคุณป้าคุณป้าดู อีฉันแบบ เอานี่ขึ้นนะ มันอยู่ใต้ใบนะป้าดูสิ ป้าทีโต ดู
นี่
โอ
นี่เหรอ้
ย
อันนี้เราไปกิน อันนี้ก็ต้นแล้วมัน
ยก ยกใบขึ้นนะคะ อืมโอ้ยคุณป้าเก็บกินอย่างฟินเลย โอ้ยฟินมากป้ากินแบบ อืมกรอบ อันนี้แหละค่ะแบล็คเบอร์รี่เราแต่ว่าลูกเล็กนะคะลูกเล็กแล้วก็สุกก่อนทางที่คุณแม่อยู่นะคะ แล้วลูกเล็กด้วย คุณแม่อยู่ลูกเบลเลอร์เลยลูกใหญ่ อืมอันนี้อันนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กนะคุณป้าแบล็คเบอร์รี่ เวลามันแทงอยู่นี่คือจะจะเปรี้ยวมากค่ะทุกคนแต่พอเขา สีดำสุกสีดำมาเต็มที่แบบนี้เขาจะหวานนะคะแต่คืออันนี้มัน จิบจิบนะคะแถวบ้านคุณแม่ที่คุณแม่ถ่ายให้ดูนะคะมันจะ ลูกเบลเลอร์เลยค่ะทุกคนอันนี้มันลูกเล็กมากนะคะ กำลังเริ่มสุกค่ะทางนี้สุกก่อนแถวบ้านคุณแม่ค่ะอันนี้ทางเหนือนะคะ อืมนั่นนะคะเราได้มาแล้ว มาถึงบ้านแล้วนะคะ เมนูกุ้ง
กุ้งตัวสวยมาก
โอ้ย สวยตัวสวยนะคะตัวใหญ่ดำ โอ้สวยมากกุ้งอ่ะป้าหยับมาสองมือหน่อยดิ มันจะสวยๆเนาะ
เป็นลาย
อืม มันจะตัวสวยๆตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน โอ้ยตัวดำ โอ้ย
สดสดตัวใหญ่ๆกุ้งเต้น
สดๆอืม นี่เราก็ หอยไม่มีเวลาเก็บค่ะ คือทองเอกเราเก็บใส่แล้วเขาเก็บออก <laughs> แล้วก็มันไม่มีเวลาเก็บค่ะ ทองเอก มาเฟียนะคะทุกคนทองเอกจะคอเคลียร์อยู่ตลอดเวลาเลย อ้าวมาถึงเมนูกุ้งเราค่ะ <laughs> นี่เสร็จแล้วนะคะ
กินแบบ
ทอดกุ้งทอดมันกุ้งแล้วก็อันนี้ นี่อันนี้ ลาบอืมลาบกุ้ง
แบบข้างนอก
โอ้ทองเอกจะกินลาบกุ้ง
One.
รามอืมบางไงบอกร้อนนะคะ นี่อันนี้มาค่ะทุกคนกินข้าวกันค่ะ
เวลา เวลาตักกันนะ
อืม ทองเอกทองเอกอันนี้มันเผ็ดนะเนี่ย ช้อนอะเผ็ดอืม